สวัสดีครับ สวัสดีครับ ส่งงานส่งงานแต่เช้าเลยวันนี้ ฟ้ามืดครึ้มแล้ว ผูก ต้องผูกใหม่นะฮะ เชือก เชือกหย่อนแล้วชอบตีฮะชอบจะ สายร่วงเลย นะฮะ เปลี่ยนได้แล้ว ส่งงานต่อนะครับผมเนาะ ฝนก็มานะฮะฝนก็มารถก็เยอะ ฝนก็มารถก็เยอะนะครับผมเนาะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ไม่ว่างเข้าหาพี่ๆเด้อ